สวัสดีครับ ตอนนี้มีปรากฏการณ์หนึ่งที่เอ่อน่าจับตามองมากนะครับ ในประเทศเพื่อนบ้านเรา สปปลาว คือการเพิ่มขึ้นแบบผิดสังเกตของชาวต่างชาติ โดยเฉพาะกลุ่มที่เอ่อข้อมูลระบุว่าเป็นชาวจีน แล้วก็ชาวผิวสี ซึ่งมันไปโยงกับความกังวลว่า เอ๊ะ ลาวกำลังจะกลายเป็นฐานปฏิบัติการใหม่ของพวกแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติหรือเปล่า พวกสแกมเมอร์ที่ย้ายเข้ามานะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้กำลังเป็นที่พูดถึงกันเยอะ และข้อมูลที่เราได้มาวันนี้ก็สะท้อนความกังวลนี้ชัดเจนเลยนะคะ มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่าง ถึงปัญหาที่เอ่อซับซ้อนกว่าที่เราเห็นผิวเผินค่ะ
ครับ วันนี้เราเลยจะมาเออลองพิจารณาข้อมูลเหล่านี้กัน เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นว่าทำไมอยู่ๆลาวถึงกลายเป็นจุดสนใจของกลุ่มนี้ ปัจจัยเบื้องหลังคืออะไร แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันกว้างแค่ไหน จากมุมมองในแหล่งข้อมูลที่เรามีนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มสำรวจข้อมูลเรื่องนี้กัน จุดเริ่มต้นที่ข้อมูลชี้ให้เห็นเลยก็คือ ภาพการเปลี่ยนแปลงในสังคมลาว โดยเฉพาะที่เวียงจันทน์นะครับ ที่ระบุว่ามีชาวต่างชาติกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นเยอะ แล้วก็เมืองหลวงเนี่ยถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางใหม่ของแก๊งสแกมเมอร์ไปแล้ว คำถามสำคัญเลยคือ อะไรอะไรมันเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นครับ
อืม ถ้าดูจากข้อมูลที่เรามีนะคะ บริบทสำคัญเลยที่ทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายครั้งนี้เนี่ย ก็คือแรงกดดันค่ะ แรงกดดันจากการปราบปรามที่เอ่อจริงจังมากๆในประเทศเพื่อนบ้าน
อ๋อ คือที่เก่าอยู่ไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ พอฐานเดิมมันไม่ปลอดภัยแล้ว เครือข่ายอาชญากรรมพวกนี้ก็ก็จำเป็นต้องหาพื้นที่ใหม่เพื่อดำเนินการต่อ มันเป็นเหมือนกลไกการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดของพวกองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเลยค่ะ
ครับ เป็นการย้ายฐานเชิงกลยุทธ์เมื่อถูกกดดันหนักนี่เอง ทีนี้ลองมาดูว่าทำไมต้องเป็นลาว อันนี้สำคัญเลย จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มันมีปัจจัยอะไรที่แบบว่าดึงดูดกลุ่มเหล่านี้เป็นพิเศษ หรือว่ามีช่องโหว่ตรงไหนที่เอื้อให้พวกเขาหรือเปล่าครับ
จุดหนึ่งที่ข้อมูลชี้ให้เห็นค่อนข้างชัดนะคะ ก็คือว่าเราอาจจะเอ่อยังไม่ได้อยู่ในเรดาร์หรือว่าจุดสนใจหลักของการเฝ้าระวังระหว่างประเทศเข้มข้นเท่ากับพื้นที่อื่น ๆ ที่เคยเป็นฐานเก่าของพวกเขานะคะ
อ๋อ หมายความว่ายังไม่ถูกเพ่งเล็งเท่าที่อื่น
ประมาณนั้นค่ะ อาจจะเป็นช่องว่างเชิงยุทธศาสตร์ที่กลุ่มเหล่านี้มองเห็น เหมือนเป็นพื้นที่ที่ยังแบบค่อนข้างสงบจากสายตาของหน่วยงานปราบปรามระดับนานาชาติ เมื่อเทียบกับจุดอื่นนะคะ
น่าสนใจนะครับ คือความสนใจของนานาชาติที่อาจจะเบนไปทางอื่น หรือการปราบปรามที่เข้มข้นในจุดหนึ่งเนี่ย มันมันเลยกลายเป็นปัจจัยที่แบบว่า เอื้อให้เกิดปัญหาใหม่ในลาวขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ อืม แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมครับจากข้อมูล
มีอีกประเด็นค่ะที่ข้อมูลพูดถึงก็คือความสะดวกในการแฝงตัวเข้ามา
แฝงตัว
ค่ะ
คือการเข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยวหรือว่าภายใต้หน้ากากอื่นๆนะครับ มันทำให้การเคลื่อนไหว การรวมกลุ่ม หรือการตั้งฐานปฏิบัติการในช่วงแรก ๆ เนี่ย อาจจะทำได้โดยที่เอ่อไม่ได้เป็นที่สังเกตง่ายนัก ซึ่งมันก็ช่วยให้พวกเขามีเวลา มีเวลาตั้งหลักได้ครับ
ฟังดูเหมือนมีทั้งปัจจัยภายนอกที่ผลักดันออกมานะคะ
ใช่
คือการปราบปรามกับปัจจัยภายในที่ดึงดูดเข้าไป คือยังไม่ถูกจับตามองเข้มงวดแล้วก็แฝงตัวง่าย แต่มันมันมีแค่นี้หรือเปล่าครับ หรือว่ามีมิติอื่นอีกที่ทำให้ลาวอาจจะเปราะบางกับสถานการณ์นี้
มีค่ะ แล้วก็เป็นประเด็นที่สำคัญมากเหมือนกัน คือข้อมูลที่เราดูเนี่ยมันชี้ไปที่ความท้าทาย ภายในโครงสร้างของสปปลาวเองด้วยค่ะ ซึ่งซึ่งอาจจะเป็นเหมือนการเปิดประตูต้อนรับปัญหาโดยไม่ได้ตั้งใจก็ได้
ความท้าทายภายในที่ว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ
ข้อมูลระบุถึงเออสองเรื่องหลักๆนะครับที่มันเกี่ยวข้องกันเลย เรื่องแรกก็คือข้อจำกัดด้านบุคลากรค่ะ
บุคลากร ใช่ค่ะ คือการขาดแคลนเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางจริง ๆ ในการสืบสวน สอบสวน หรือว่ารับมือกับอาชญากรรมไซเบอร์โดยตรง ซึ่งซึ่งมันเป็นอาชญากรรมที่ซับซ้อนทางเทคนิคมาก แล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบเร็วมากค่ะ
ครับ ประเด็นนี้เข้าใจได้เลย เพราะอาชญากรรมไซเบอร์มันพัฒนาตัวเองตลอดเวลาจริง ๆ การสร้างคนให้ตามทัน ทั้งจำนวนและคุณภาพนี่เป็นเรื่องท้าทายของทุกประเทศอยู่แล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วเรื่องที่ สอง ซึ่งมันเกี่ยวกันโดยตรงเลยก็คือข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีค่ะ จากข้อมูลที่เรามีชี้ว่าเจ้าหน้าที่ลาวอาจจะยังยังขาดแคลนเครื่องมือ แล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพียงพอ ที่จะใช้ในการตรวจสอบติดตาม แล้วก็ควบคุมกิจกรรมทางไซเบอร์ที่ผิดกฎหมายพวกนี้ให้ให้มีประสิทธิภาพได้นะคะ
อ๋อ เหมือนกับว่าพอมีช่องว่างด้านการเฝ้าระวังจากข้างนอก บวกกับข้อจำกัดทั้งคนทั้งเครื่องมือข้างใน มันก็ยิ่งแบบสร้างสภาวะที่เอื้อให้กลุ่มอาชญากรรมพวกนี้เข้ามาใช้ประโยชน์ได้ง่ายขึ้นไปอีก
ใช่เลยค่ะ ปัจจัยเหล่านี้พอมันรวมกัน มันก็สร้างช่องโหว่หรือ vulnerability ที่สำคัญมากๆ เรื่องนี้มันเลยนำไปสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เกี่ยวกับความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งเรื่องคนเรื่องเทคโนโลยีของลาวในปัจจุบันว่า ว่าจะรับมือกับภัยคุกคามที่มันซับซ้อน แล้วก็เป็นเครือข่ายข้ามชาติแบบนี้ได้ ได้มากน้อยแค่ไหน
นอกเหนือจากปัจจัยเรื่องการปราบปรามที่อื่น การแฝงตัวเข้ามา แล้วก็ข้อจำกัดภายในประเทศลาวเองเนี่ย ในข้อมูลที่เราสำรวจมามีการพูดถึงปัจจัยอื่นอีกไหมครับ
ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับฐานปฏิบัติการพวกนี้ มีการพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งค่ะ ที่ก็น่าสนใจคือบทบาทของสิ่งที่เรียกว่าทุนจีน
ทุนจีน
ค่ะ ข้อมูลที่เรามีระบุว่ามีข้อสังเกตหรืออาจจะมีความเชื่อมโยงว่า ทุนจีนอาจจะอยู่เบื้องหลังการตั้งฐานปฏิบัติการหลายแห่งในลาวค่ะ แต่ว่าเอ่อก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะคะ ว่าเชื่อมโยงกันยังไงหรือเป็นลักษณะไหน
ประเด็นเรื่องทุนจีนนี่ก็น่าสนใจนะครับ มันทำให้ภาพของปัญหานี้แบบดูซับซ้อนขึ้นมาอีกนะ เพราะอาจจะไม่ได้มีแค่กลุ่มอาชญากรเพียวๆ แต่อาจจะมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มทุน หรืออาจจะเป็นเครือข่ายที่โครงสร้างซับซ้อนกว่านั้น
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเรามองจากมุมที่กว้างขึ้น ตามที่ข้อมูลพยายามสะท้อนนะคะ ปัญหาเรื่องแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์ในลาวเนี่ย มันมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องการก่ออาชญากรรมเพื่อหลอกเอาเงินอย่างเดียวแล้วค่ะ
ครับ
แต่มันเป็นเหมือนอาการบ่งชี้ของปัญหาที่ใหญ่กว่าซับซ้อนกว่านั้นมาก ซึ่งมันเกี่ยวพันกันในหลายมิติเลย ไม่ว่าจะเป็นมิติทางเศรษฐกิจสังคม การเมือง หรือแม้แต่เรื่องความมั่นคงของสปปลาวเองค่ะ
หมายความว่าสิ่งที่เราเห็นเป็นข่าว แก๊งคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์พวกเนี้ยอาจจะเป็นแค่ส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็ง ที่ข้างใต้อาจจะมีปัญหาเชิงโครงสร้าง ปัญหาเศรษฐกิจ หรืออิทธิพลจากภายนอกซ่อนอยู่
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยแสดงความกังวลชัดเจนเลยนะคะ ว่าสถานการณ์นี้มันไม่ได้กระทบแค่ภาพลักษณ์ประเทศ หรือสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจจากการหลอกลวงเท่านั้น แต่มันมันส่งผลกระทบโดยตรงเลยต่อความปลอดภัย และความเป็นอยู่ของประชาชนชาวลาวเองด้วยค่ะ
ผลกระทบต่อประชาชนลาวโดยตรง อันนี้น่ากังวลที่สุดเลยนะครับ มันเป็นผลกระทบในลักษณะไหนบ้างครับ เท่าที่ข้อมูลบอก
ข้อมูลไม่ได้ลงรายละเอียดรูปแบบผลกระทบทั้งหมดนะคะ แต่ว่าแสดงความห่วงใยอย่างมากต่อสวัสดิภาพและความปลอดภัยของคนลาว ซึ่งซึ่งอาจจะรวมถึงความเสี่ยงที่จะตกเป็นเหยื่อโดยตรง หรือผลกระทบทางอ้อมอื่น ๆ ที่เกิดจากการมีฐานปฏิบัติการอาชญากรรมขนาดใหญ่อยู่ในประเทศ อย่างเช่น ปัญหาสังคมที่อาจจะตามมา หรือความรู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัยในชีวิตประจำวันนะคะ
ฟังดูแล้วเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงจริง ๆ ครับ มันสะท้อนว่าปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติยุคใหม่นี่ มันมันซับซ้อน แล้วก็ส่งผลกระทบได้ลึกกว่าที่เราคิดเยอะเลย เอาละครับ หลังจากที่เราได้สำรวจแง่มุมต่างๆ จากข้อมูลที่รับมาพอสมควรแล้ว ลองมาเอ่อกลั่นกรองประเด็นสำคัญที่เราเห็นภาพชัดขึ้นกันดีกว่านะครับ จากข้อมูลนี้สรุปได้ว่าสปปลาวกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่เลย จากการกลายเป็นฐานที่มั่นแห่งใหม่ของเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์ ซึ่งมีแรงผลักดันหลักๆ มาจากการการถูกปราบปรามอย่างหนักในพื้นที่อื่น
ใช่ค่ะ แล้วปัจจัยที่ทำให้ลาวกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจตามที่ข้อมูลชี้ก็มีหลายอย่างประกอบกัน ทั้งการที่เอ่อยังไม่ถูกเพ่งเล็งจากนานาชาติมากนัก ความสะดวกในการแทรกซึมเข้ามาในคราบนักท่องเที่ยว ไปจนถึงความท้าทายภายในประเทศเอง โดยเฉพาะข้อจำกัดเรื่องบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เทคโนโลยีในการรับมือกับอาชญากรรมไซเบอร์ที่ทันสมัยค่ะ
ครับ รวมถึงมีการตั้งข้อสังเกตเรื่องบทบาทของทุนจีนด้วย ที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการตั้งฐานปฏิบัติการเหล่านี้ แม้ข้อมูลจะยังไม่ได้ให้รายละเอียดชัดเจนนักก็ตาม แล้วทั้งหมดนี้พอเอามาประมวลรวมกัน มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพรวมของสถานการณ์นี้ครับ
อืม จากการสังเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดนะคะ จะเห็นว่านี่ไม่ใช่แค่ปัญหาอาชญากรรมธรรมดาธรรมดาแล้วค่ะ แต่มันเป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อน แล้วก็ส่งผลกระทบในวงกว้างต่อสปปลาวจริง ๆ ทั้งในมิติความมั่นคงภายในประเทศ ที่มันเกี่ยวกับความปลอดภัยของประชาชนโดยตรงเลย
ครับ
มิติทางสังคมที่อาจจะเกิดปัญหาจากการรวมตัวของกลุ่มอาชญากร มิติทางเศรษฐกิจที่อาจจะมีทั้งส่วนที่เกี่ยวกับการลงทุน ที่อาจจะมีปัญหาแฝง แล้วก็ความเสียหายจากการหลอกลวง แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบไปถึงมิติทางการเมืองด้วย แต่สิ่งที่ข้อมูลเน้นย้ำและน่ากังวลที่สุดก็คือ ผลกระทบต่อความปลอดภัยและสวัสดิภาพของประชาชนชาวลาวค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่านี้เป็นความท้าทายหลายชั้นจริง ๆ ที่สปปลาวกำลังเผชิญ ซึ่งก็ต้องการแนวทางการรับมือที่รอบด้าน แล้วก็อาจจะต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายทั้งภายในและระหว่างประเทศด้วย วันนี้เราก็ได้สำรวจข้อมูลที่ให้ภาพความเคลื่อนไหวที่เอ่อน่าสนใจและก็น่ากังวลเกี่ยวกับสถานการณ์อาชญากรรมไซเบอร์ในสปปลาวนะครับ ซึ่งถูกมองว่าเป็นจุดพักใหม่ที่มาพร้อมกับปัญหาใหม่ๆ เราได้พิจารณาถึงเหตุผลเบื้องหลังการย้ายฐาน ปัจจัยที่ทำให้ลาวเป็นเป้าหมาย รวมถึงข้อจำกัดและความท้าทายภายใน ตลอดจนภาพรวมของปัญหาที่มันซับซ้อนกว่าที่เห็นในตอนแรก
ค่ะ แล้วจากสิ่งที่เราได้พิจารณากันในวันนี้ โดยอิงจากข้อมูลที่เรามี มันก็มันก็อาจจะชวนให้เราลองขบคิดในประเด็นที่กว้างขึ้นได้เหมือนกันนะคะ เช่นว่านี่อาจจะเป็นภาพสะท้อนความท้าทายที่ประเทศกำลังพัฒนา หรือประเทศที่มีขนาดเล็กอาจจะต้องเผชิญมากขึ้นเรื่อย ๆ หรือเปล่า
หมายถึงความท้าทายแบบไหนครับ
ก็คือความท้าทายเมื่อต้องรับมือกับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติยุคใหม่ ที่มีเครือข่ายซับซ้อน มีเทคโนโลยีแล้วก็มีทรัพยากรที่อาจจะเอ่อเหนือกว่าศักยภาพของรัฐในการรับมือ หรืออีกในหนึ่งที่เชื่อมโยงกัน ซึ่งมันก็สะท้อนอยู่ในความกังวลจากข้อมูลที่เราดูไป คือโจทย์ใหญ่ในการสร้างสมดุลนะคะ
สมดุลระหว่างอะไรกับอะไรครับ
สมดุลระหว่างการเปิดประเทศเพื่อรับการลงทุนจากต่างชาติ ซึ่งอันนี้ก็สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ กับการการรักษาความมั่นคงภายในประเทศ แล้วก็การปกป้องผลประโยชน์และสวัสดิภาพของประชาชนในชาติเอง ซึ่งซึ่งดูเหมือนจะเป็นโจทย์ที่ต้องหาจุดลงตัวที่เหมาะสมต่อไปในอนาคตค่ะ